โพสต์คุยนินทาว่าใครยุคใหม่ระวังโดนคดีหมิ่นประมาทสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช ยุคนี้ก็ถือว่าเป็นยุคใหม่แล้วสมัยใหม่นะครับเป็นยุคสังคมโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นกินเดินนั่งเที่ยวหรือทำอะไรในชีวิตประจำวันล้วนเข้าไปอยู่ในโซเชียลนะฮะเหมือนโลกเสมือนจริงเลยนะครับ ทีนี้เมื่อโทรศัพท์อยู่ในมือนะโอกาสการทะเลาะวิวาทเบาะแว้งนินทาว่าใครมันก็เกิดมาจากในโซเชียลเหล่านี้เองนะครับในช่วงนี้เชื่อไหมมีโทรเข้ามาปรึกษาทนายอานนท์เกี่ยวกับเรื่องไปคุยกันในช่องแชทช่องไลน์ในโซเชียล นะฮะไม่พอใจคนนึงแหละก็ไปพูดให้อีกคนหนึ่งฟัง แต่เพื่อนดันทรยศนะครับเอาไปพูดให้เจ้าตัวนะฮะโดนฟ้องหมิ่นประมาทมา ตอนนี้มี2คดีนะทางอุดรกับทางมีนบุรี บอก แล้วทุกคนเขาพอจะรู้กันหรือยังเนี่ยนะว่าการไปนินทาคนในช่องโซเชียลนะฮะโดยที่ไม่ได้พูดเจ้าตัวโดยตรง คือไปซุบซิบซุบซิบเขา เกิดมีเจ้าตัวเกิดมีคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ย หักหลังนะฮะ ตรงนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยไปเล่าให้เจ้าตัวเขาฟังเนี่ยมันมีความผิดอยู่เหรอหลายคนยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยววันนี้ทนายอานนท์จะมาสอนเรื่องภัยตรงนี้ให้ฟังนะแล้ววิธีไหนที่เราเวลาไปคุยซุบซิบอะแล้วมันจะไม่โดนคดีตรงนี้นะเบื้องต้น เราจะต้องมาดูก่อนนะครับว่าในส่วนของความผิดฐานเนี้ยมันจะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา326นะผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3ในประการที่น่าจะทำให้เขาถูกดูหมิ่นเกียรติชังนะครับผู้นั้นกระทำหมิ่นประมาทจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท นะนอกจากนี้การที่ไป หมิ่นประมาทเขานะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำโดยการโฆษณาด้วยภาพเสียงหรือข้อความนะฮะเป็นการทำให้กระจายหรือแพร่หลายออกไปโทษจะหนักขึ้นตามมาตรา328คือจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาท เอาละสิเฮ้ยแล้วแบบไหนเป็นหมิ่นประมาทแบบไหนเป็นโฆษณา ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะการพูดแล้วไปพูดให้คนที่3ฟังแล้วคนที่3เขาไปบอกเจ้าตัวนั่นก็คือเป็นการหมิ่นประมาทแล้ว คือมีคนที่3รู้นะแต่การที่คุณไปโพสต์ในไทม์ไลน์นะออกไทม์ไลน์เลยไม่ใช่ช่องแชทตรงนี้ถือว่าเป็นการกระจายไปสู่บุคคลทั่วไปนะถือว่าเป็นการแพร่หลายตรงนี้ถือว่าเป็นการกระทำโดยโฆษณาโทษจะจำคุกสูงขึ้นนะครับจาก1ปีกลายเป็น2ปีปรับ 200,000 เอาละสินะแล้วยังไงถึงจะไม่หมิ่นประมาทนะ ตรงนี้ทนายอานนท์ก็จะมา ให้แง่คิดหรือให้แนวทางนิดนึงในส่วนของการหมิ่นประมาทกฎหมายกำหนดโทษไว้นะฮะแต่ก็กำหนดทางแก้ไว้ด้วยว่าตามมาตรา 329 นะครับผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรมป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียแก่กับตนตามคองธรรม หรือในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่หรือติชมด้วยความเป็นธรรมซึ่งบุคคล อันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้หรือเป็นการแจ้งข่าวนะครับ เรื่องการดำเนินกระบวนการในศาล ด้วยความเป็นธรรมนะครับผู้นั้นไม่มีความผิดนะฐานหมิ่นประมาท อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับ ส่วนมาตรา 330 ก็บอกว่าในกรณีความผิดหมิ่นประมาทถ้าผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อความนั้นเป็นความจริงนะฮะผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ เว้นแต่ว่าเป็นการพิสูจน์นั้นเป็นเรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน นี่ก็คือการยกเว้นนะครับว่ากฎหมายกำหนดว่าถ้ากรณีว่าเราป้องกันส่วนได้เสียของตนนะครับโดยสุจริตหรือติชมด้วยความเป็นธรรมเหล่านี้มันจะไม่เป็นความผิดหรือข้อความที่พูดเป็นความจริงก็ไม่มีความผิดนะ แล้วแบบไหนล่ะครับผิดไม่ผิดยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ชัดๆนะครับว่ากรณีว่าจะเป็นความผิด อันดับแรกเรามาต้องมาดูว่าผู้อื่น คำว่าผู้อื่นนะฮะการที่เราพูดถึงเนี่ยจะต้องระบุตัวหรือเจาะจงบุคคลได้ว่าหมายถึงใคร นะแต่ถ้ากรณีว่าไม่เอ่ยชื่อเป็นชื่อย่อนายอนายคอนายขออันนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าคุณพูดถึงใคร โอเคไหมนั่นก็คือว่าเราพูดโดยที่เราไม่ระบุว่าเราไปด่าใครไปพูดถึงใคร ส่วนข้อความหมิ่นประมาทนะครับอันดับที่2นี่ก็คือว่าต้องมาดูว่าข้อความนั้นเป็นการใส่ความ การใส่ความกับคำหยาบนี่แตกต่างกันนะ คำหยาบนี่คือด่า หมาวัวควายแรดอูฐอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นคำหมิ่นประมาทไอ้ควายไอ้หมาไอ้แมวอะไรประมาณเนี้ยนั่นคือเป็นการหมิ่น เป็นการคำ ดูหมิ่น แต่หมิ่นประมาทคือการเอาความไม่จริงมาพูด เช่นว่าเป็นคนชอบโกหกเป็นคนลักขโมยเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน เป็นคนทุจริตโกงกินบ้านเมืองนี่คือหมิ่นประมาทยืนยันข้อเท็จจริงที่เป็นเท็จ นะฮะต้องยืนยันนะ แต่ถ้ากรณีว่าไม่ยืนยันว่าไอ้นี่น่าจะเป็นคนไม่ดีไอ้นี่น่าจะเป็นคนขโมยไอ้นี่น่าจะทุจริตไอ้นี่น่าจะเป็นคนโกหก คือไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะตรงนี้ถือว่าคุณไม่ได้หมิ่นประมาท คุณไม่ได้ยืนยันน่ะ นอกจากนี้ข้อความที่ยืนยันก็จะต้องว่าเป็นข้อความที่คนฟังแล้วน่าจะเชื่อ แต่กรณีว่าไปด่าว่าเป็นผีปอบไปด่าว่าเป็นเปรตอย่างเงี้ยมันเป็นข้อความที่เป็นความจริงไม่ได้อันนี้ก็จะไม่มีความผิดด้วยนะฮะกรณีนี้มีฎีกายืนยันว่าด่าเป็นผีปอบนะครับไม่มีความผิดตามฎีกาที่ 256/09 นะครับ นอกจากนั้นกรณีว่าเป็นการด่ากัน ต่างฝ่ายต่างด่าฉันด่ามาไอ้วัวด่าไอ้ควายไอ้นี่มึงเป็นคนโกงกินมึงก็เป็นคนดีนักหนาเป็นโจร คือการด่าไปด่ามานะฮะกฎหมายถือว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายทั้งสองฝ่ายถือว่าคุณเป็นฝ่ายริเริ่มเป็นฝ่ายยั่วยุเป็นการสมัครใจวิวาทนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการสมัครใจด่าทอฎีกาที่ 1545/2513 ไม่ใช่ผู้เสียหายที่จะแจ้งความหรือดำเนินคดีฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ นอกจากนี้กรณีชื่อย่อนะฮะเฮ้ยไม่ได้ระบุชื่อ ด่านายอนายคอนะฮะมีฎีกายืนยันด้วยนะครับเขาด่าว่ากรณีใส่ความศาลฎีกาวินิจฉัยไว้ที่ฎีกา 1513/2551 การใส่ความ หมิ่นประมาทจะต้องระบุถึงตัวบุคคลนะฮะหรือยืนยันได้ว่าหมายถึงใคร ข้อความที่ลงพิมพ์ในหนังสือพิมพ์โฆษณาระบุว่า ผู้บังคับการพนะครับกองบังคับการ 5 ที่จะเกษียณในปี 2546 นะฮะได้ไป 3 ล้านเป็นทำทุนหลังเกษียณ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้ว่าหมายถึงใครไม่มีความผิดนะฮะเป็นฎีกาที่ 1513/2551 เอาละสิ เริ่มหรือยังเริ่มเข้าเขาหรือยังว่าเข้าใจหรือยังว่าหมิ่นประมาทคือยังไงนะฮะการไปด่าวัวด่าควายด่าแรดด่าหมูด่าหมาเป็นดูหมิ่นนะฮะการดูหมิ่นจะต้องกระทำการซึ่งหน้าถึงจะเป็นความผิดนะการที่ด่าทางแชททางไลน์เหล่านี้จะไม่ถือว่าเป็นการหมิ่นซึ่งหน้า นะการที่เราไปนินทาเข้าใจแล้วนะว่าเราไปพูดกับเพื่อนโอเคล่ะนะแล้วเพื่อนดันทะลึ่งไปบอกต่อมันจะเข้าองค์ประกอบความผิด326นะครับใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3นะฮะในประการที่ทำให้เขาเสียหายดังนั้นการไปคุยกับใครเลือกคู่สนทนาด้วยถ้าเป็นคนทรยศหรือเป็นคนที่อยู่ฝ่ายนู้นอย่าไปพูด ถ้าเขาไปพูดให้ฝ่ายนู้นฟังโดนเลยนะฮะโดนมา2คดีแล้วเนี่ยผมกำลังสู้คดีให้อยู่นะครับดังนั้นอย่าไปพูดกับคนที่ไม่ใช่พวกเราอย่าไปนินทาคนอื่นให้พวกเขาฟังนะครับ2การพูดอย่าระบุตัวบุคคลนะครับให้ใช้ชื่อซึ่งหลีกเลี่ยง นะฮะอย่าไปเอ่ยชื่อจริงเขาอย่าไปพูดถึงชื่อเล่นก็ได้นะฮะชื่อเล่นแต่ต้องเป็นชื่อที่เป็นชื่อแพร่หลายไม่ระบุตัวบุคคลนะฮะอย่างไปด่านายเอคุ้มบ้านเหล่านายบีแถวสาทรนายเอแถวรัชดาอย่างนี้โอ้โห อันนั้นมันถือว่าใกล้เคียง ถ้าด่านายอนายเอนายบีโดยไม่ระบุว่าอยู่เขตไหนยังไงก็ถือว่ายังไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับนอกจากนี้ข้อเท็จจริงที่พูดอย่าไปยืนยันนะใช้เลี่ยงบาลีการเลี่ยงบาลีก็คืออย่าพูดตรงๆว่าเป็นความจริงอาจจะแค่อาจจะน่าจะหรือ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้หรืออาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ถ้ายืนยันมันทำอย่างนี้ 100% มันชั่ว 100% มันเลว 100% อันนี้ถือว่าคุณยืนยันข้อเท็จจริงนะครับ ยังไงซะการพูดคุยนะฮะทางโซเชียลทุกวันนี้โทรศัพท์เรามันอยู่ในมือ การจะพูดจะโพสต์จะด่าใครโกรธใครนินทาใครมันทำได้ทุกชั่วโมงทุกนาทีนะฮะก็อยากฝากเตือนกันไว้คิดอะไรอย่าไปทำออกมาพูดออกมาหมดนะฮะทุกวันนี้ทุกอย่างขึ้นลงขึ้นศาลกันเยอะมากเป็นคดีมาอันดับหนึ่งเลยนะฮะศาลส่ายหัวละด่ากันก็โดนนินทากันก็ยังโดนเลยนะฮะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ